อาจารย์กำพลทองบุญนุ่ม ท่านเป็น ผู้ที่ ประสบเคราะห์ร้ายก็ว่าได้นะ เพราะว่าพิการตั้งแต่คอลงมาตั้งแต่อายุยี่สิบกว่ายี่สิบต้นๆแล้วก็พิการ อย่างนี้เนี่ยไปตลอดเนื่องต่อเนื่องไปสี่สิบปีได้ จนเสียชีวิต แต่ว่าช่วง สิบปีหรือสิบกว่าปีสุดท้ายนี่ ท่านได้ทำคุณประโยชน์มากนะ เพราะท่านได้ สอนธรรมให้กับผู้คน ไม่ใช่เฉพาะคนที่พิการอย่างท่านนะแต่รวมถึงคนที่ มีร่างกายปกติ จะเรียกว่าเป็นอาจารย์ กรรมฐานหรืออาจารย์ทางธรรมนะที่ ไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่ แต่ท่านก็ไม่ค่อย เรียกตัวเองว่าเป็น อาจารย์นะ ท่านเรียกตัวเองว่าเป็นอุปกรณ์สอนธรรม อุปกรณ์ที่ว่าเนี่ยท่านอาจจะหมายถึง ร่างกายของท่านที่พิการ ซึ่ง สามารถจะสอนธรรมให้กับผู้คนได้ ธรรมที่ว่านี้ก็คือความไม่เที่ยง ความเป็นอนิจจัง เพราะว่าท่านไม่ได้เกิดมาพิการตั้งแต่กำเนิด แต่ว่าก็มาพิการเอาภายหลังเมื่อเป็นครูแล้ว อันนี้มัน สะท้อนให้เห็นถึง สัจธรรมความจริงนะว่า ร่างกายของเราเนี่ยมันไม่เที่ยงเลยอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้กับร่างกายของเรา วันดีคืนดีก็กลายเป็น ร่างที่พิการ จะสอนเรื่อง ทุกข์ก็ได้นะ ร่างกายเป็นตัวทุกข์ แต่ว่าท่านยังสอนได้มากกว่านั้นนะ สอนให้เห็นว่าแม้ กายจะพิการ แต่ว่าจิตใจ สามารถจะเบิกบานแจ่มใสได้ อย่างที่ท่านเขียนหนังสือว่าเนี่ยชื่อเรื่องว่าจิตสดใสแม้กายพิการ อันนี้ไม่ใช่แค่เป็นชื่อเรื่องเท่านั้นนะแต่มันสะท้อนให้เห็นถึง ความจริงที่เกิดขึ้นกับ ชีวิตของท่านก็คือว่า กายพิการแต่จิตสดใส มันก็เป็นสัจธรรมความจริงอย่างหนึ่งนะว่า กายทุกข์แต่ใจไม่ทุกข์ก็ได้ แต่จริงเนี่ย คำว่าอุปกรณ์สอนธรรมเนี่ย ท่านไม่ได้หมายถึงการสอนธรรมให้กับผู้อื่นเท่านั้นนะ ร่างกายที่พิการนี่ก็สอนธรรมให้กับตัวท่านเองด้วย แต่ก่อนท่านก็เห็นว่าร่างกายที่พิการเนี่ยคือเคราะห์ นะ ที่เกิดขึ้นกับท่านแต่ตอนหลัง ท่านก็พบว่า มันเป็นอุปกรณ์สอนธรรมให้กับท่านนะ สอนเรื่องทุกข์นะ ไม่ใช่ว่าร่างกายเป็นตัวทุกข์เท่านั้นนะแต่ยังชี้เห็นว่า ไอ้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับใจเนี่ย มันเพราะความยึดความหลงว่ากายนี้เป็นเราเป็นของเรา ท่านก็ทุกข์แบบนี้มาสิบกว่าปีนะ เกือบยี่สิบปีได้ เพราะไปหลงคิดว่ากายนี้เป็นเราเป็นของเรา ไปคิดว่า ไอ้ที่พิการเนี่ย มันคือเราพิการ จนกระทั่งได้ปฏิบัติธรรมก็พบว่า ไม่ใช่นะไอ้ที่พิการเนี่ยคือกายพิการ ใจไม่ได้พิการด้วย แต่พอไปคิดว่าเราพิการหรือกูพิการเนี่ยใจมันก็เลยพลอยทุกข์ไปด้วย แต่พอได้เห็นความจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่พิการคือกายต่างหาก พอเห็นตรงนี้เข้าเนี่ย ท่านบอกจิตออกจากความพิการหรือออกจากความทุกข์เลย จะว่าไปนี่ก็เรียกว่า เป็นเพราะทุกข์ที่เกิดกับ กายของท่านนะ ที่ท่านทำให้ท่านได้เห็นธรรม ซึ่งก็ อาศัยการเจริญสติ นะ จนกระทั่งเห็นว่า จริงๆแล้วเนี่ยทุกข์ที่เกิดขึ้น กับท่านเนี่ย ไอ้ทุกข์กายนี่ก็เรื่องหนึ่งแต่ทุกข์ใจเนี่ยเป็นเพราะความยึดติดถือมั่นว่ากายนี้เป็นเราเป็นของเรา พอเห็นความจริงว่ากายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราที่พิการมันเป็นกายพิการไม่ใช่เราพิการนี่ จิตออกจากความทุกข์เลย แล้วท่านก็ บอกว่าเนี่ย ขอบคุณความทุกข์นะ เพราะความทุกข์มันทำให้เรารู้จักทุกข์แล้วก็รู้ทางออกจากทุกข์ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่ท่านได้เรียนรู้มาจากร่างกายที่พิการ เพราะนั้นท่านจึง พูดว่าเนี่ย ร่างกายนี้ก็เป็นร่างกายที่พิการนี่ก็เป็นอุปกรณ์สอนธรรมด้วยเหมือนกัน ไม่ได้สอนธรรมให้กับใครสอนธรรมให้กับท่านเอง จนกระทั่งท่านออกจากทุกข์ได้ ไม่ใช่ว่าความพิการนะความเจ็บความป่วยอย่างอื่นนี่ก็สามารถจะสอนธรรมให้กับเราได้ เวลาเจ็บป่วยเนี่ยอย่าไปมองว่ามันเป็นเคราะห์ มันเป็นโชคร้าย ถ้ามองแบบนั้นก็ยิ่งเพิ่มทุกข์ให้กับตัวเองเข้าไปใหญ่ แต่จริงแล้วนี่มัน เป็นสิ่งที่สอนธรรมให้กับเรานะ สอนเห็นถึงความไม่เที่ยงของสังขาร สอนให้รู้ว่าสังขารเป็นตัวทุกข์เนี่ย อันนี้ท่านอาจารย์พุทธทาสก็พูดอยู่เสมอนะว่า ความเจ็บไข้มาเตือนให้เราฉลาด ฉลาดในเรื่องของสังขารในเรื่องสัจธรรม ถ้าเราเข้าใจแบบนี้เนี่ย เจ็บทีไรก็ได้ปัญญา อย่างที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านพูดว่าเนี่ยป่วยทุกทีก็ให้ฉลาดทุกที ฉลาดในเรื่องของสังขารไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่ฉลาดเฉพาะเรื่องของ ความเจ็บป่วยว่ามันมีที่มาจากอะไรจะรักษาเยียวยาได้อย่างไร อันนั้นก็มีประโยชน์นะ แต่ว่า อาจจะช่วยเยียวยาร่างกาย โรคส่วนกายแต่ว่า ถ้าจะเยียวยาใจให้ออกจากทุกข์ มันก็ต้องเห็นนะว่าเนี่ยเออ ไอ้ความเจ็บป่วยนี่มัน มันทำให้เราเห็น สัจธรรมความจริงของสังขาร จนกระทั่งวางใจได้ถูกก็คือไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ใช่เฉพาะความเจ็บไข้อย่างอื่น ก็เหมือนกันนะความสูญเสีย ความพลัดพราก ความล้มเหลว ไม่ต้องเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆ เช่นรถติดเพื่อนผิดนัด หรือว่าเพื่อนบ้าน ทำตัวไม่น่ารักพวกนี้นี่มัน สอนทำให้กับเราได้ทั้งนั้นแหละ มีผู้หญิงคนหนึ่งสูญเสียทรัพย์ไปมากมายเหลือเกิน ช่วงน้ำท่วมใหญ่นะ ไม่ใช่น้ำท่วมปีนี้นะแต่เมื่อปีห้าสี่ อันนั้นมันหนักหนาสาหัสจริงๆนะ ทรัพย์สินของเธอก็สูญไปเยอะ นะทั้งรถยนต์ทั้ง ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านตู้เย็น เฟอร์นิเจอร์โทรทัศน์สารพัด ทีแรกเธอก็เศร้า แต่ตอนหลังเธอก็ได้คิดนะเพราะว่าเหตุการณ์ที่มันสอน สัจธรรม ให้กับเธอว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริงเลย ทุกอย่างนี่มันอยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราว แล้ววันดีคืนดีก็มีน้ำท่วมมีไฟไหม้ หรือว่ามีคนออกไป มันก็สอนให้รู้ว่าเนี่ยเออ ของทั้งหลายที่เรามี มันชั่วคราว มันไม่ใช่ของเราเลย นั่นก็ถือว่าได้ ปัญญานะ เพราะเห็นสัจธรรมความจริงว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันไม่อาจจะยึดว่าเป็นของเราได้ แม้แต่ทรัพย์สินก็ที่ซื้อมาก็อยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราว ก็ทำให้ใจเธอไม่ทุกข์ เสียทรัพย์แต่ว่าได้ปัญญา ซึ่งจะว่าไปแล้วก็เรียกว่าได้กำไรนะเพราะว่า นอกจากทำให้ไม่ทุกข์กับการสูญเสียครั้งนี้แล้วต่อไปสูญเสียหนักกว่านี้ก็ ก็จะไม่จมดิ่งอยู่ในความเศร้า สามารถยกจิตนะออกอยู่เหนือความทุกข์ได้ ถ้าเรามองแบบนี้เนี่ยเวลาเงินหาย ถูกแก๊ง call center หรือมิจฉาชีพมา แฮ็กเอาเงินไป เราก็จะได้เรียนรู้นะ ไม่ใช่ได้เรียนรู้ถึงอุบายของพวกมิจฉาชีพเท่านั้น แต่ก็จะได้เห็นนะว่าเออเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรามันกำลังแสดงสัจธรรมให้เห็น ให้เห็นว่าเนี่ย ได้กับเสียเป็นของคู่กัน มีกับหมด นะ มันคู่กัน แล้วก็อาจจะสอนให้เห็นว่าเนี่ย แม้ทรัพย์จะเสีย แต่ใจไม่เสียก็ได้ ถ้าไม่ยึดติดถือมั่นกับมัน เพราะจริงๆแล้วความสูญเสียเนี่ยไม่ได้ทำให้เราทุกข์ แต่เหตุที่ทำให้ทุกข์ที่แท้จริงคือความยึดมั่นในสิ่งนั้น ไอ้ของที่ สูญหายไปถูกลักขโมยไปถ้าเราไม่ยึดว่าเป็นของเรา มันก็ไม่ทุกข์นะ ยิ่งตั้งใจว่าจะเอาไปบริจาคอยู่แล้ว ใจนี่สละ ความเป็นเจ้าของตั้งแต่ ตอนก่อนที่จะถูกขโมยแล้ว ใครเขาขโมยไปก็ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้เสียใจอะไรเพราะว่า มันไม่ได้เป็นของเราแล้วหรือว่าปล่อยวางมันซะแล้ว ความสูญเสียไม่ทำให้เราทุกข์ แต่ว่าความยึดติด ในสิ่งที่สูญเสียไปต่างหากที่มันทำให้เราทุกข์ อันนี้คือสัจธรรมนะ ที่เราสามารถจะ เก็บเกี่ยวได้นะจากเหตุร้าย คนเราต้องรู้จักมองนะ เหตุร้ายๆเนี่ย ไม่ว่าเกิดขึ้นกับทรัพย์ของเราเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา เกิดขึ้นกับงานการของเรา หรือว่าเกิดขึ้นกับคนที่เรารักที่ผูกพัน พวกนี้เนี่ยมันเมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ยอย่าไปมองว่ามันเป็นเคราะห์เป็นความซวยนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันกำลังสอนธรรม ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยสวยสาว แล้ววันดีคืนดีก็ถูกผู้ชายเอาน้ำกรดสาดหน้า เสียโฉมไปเลยเพราะเขาผิดหวัง ที่จริงมันเป็นความเข้าใจผิดของเขาเอง แต่พอเธอถูกน้ำกรดสาดหน้าเธอก็ รู้สึกทุกข์มาก คนที่เคยให้ค่ากับหน้าตา ขนาดเป็นดาวมหาวิทยาลัย พอมาถูกน้ำกรดสาดหน้าเสียโฉมตาบอดไปข้างหนึ่ง แล้วมีความคิดถึงขั้นว่าไม่รู้จะอยู่ไปทำไม อยากจะฆ่าตัวตาย อับอายขายหน้า แต่ตอนหลังก็เปลี่ยนใจนะได้คิด นึกถึงแม่นึกถึงพ่อ แต่ก็ยังทำใจไม่ได้นะก็เลย บอกพ่อแม่ขอย้ายไปอยู่ที่อื่น ไปในที่ที่ไม่มีใครรู้จักเธอมาก่อน เพราะเธออับอายนะถ้าว่ายังอยู่ที่เดิม เจอคนที่มาทัก เจอคนรู้จักที่มาตอบถาม แต่ว่าผ่านไปไม่กี่ปีเธอก็ ทำใจได้ แล้วก็ไม่ปิดบัง หน้าตาของเธอ มีคนถามเธอว่าเนี่ย คิดยังไงกับผู้ชายที่เขาสาดหน้า สาดน้ำกรดใส่เธอ เธอไม่โกรธเลยนะเธอกลับบอกว่าอยากจะขอบคุณเขาด้วยซ้ำ ที่เขาทำให้เราเป็นแบบนี้ เพราะว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นเธอก็อยู่กับครอบมีเวลาอยู่ มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น แล้วก็คิดเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เธอว่าแต่ก่อนเธอทำอะไรเธอก็ยึดติดนะ แต่พอเจอเหตุการณ์ที่มันทำให้เรารู้ว่าทุกอย่างเนี่ย มันไม่เที่ยง แม้กระทั่ง หน้าตาของเธอที่สวยงามเนี่ยมันก็เป็นของชั่วคราว แกใช้คำว่ามันมีวันหมดอายุ ถ้าไม่เจอเหตุการณ์นี้ พอแก่ตัวไป ไอ้ความสวยงาม ก็ต้องสูญหายไป อยู่วันยังค่ำ แต่พอมาเจอเหตุการณ์ก็ทำให้ปล่อยวางไม่ยึดติดในยากในหน้าตาแล้วก็ไม่ยึดติดในเรื่องอื่นด้วย วันนี้ก็เรียกว่า เหตุเหตุร้ายมัน สอนสัจธรรมให้กับเธอนะ หรือไม่เธอก็มองว่าเออมันแสดงธรรมให้เราเห็นนะว่า ทุกอย่างมีวันหมดอายุ หน้าตาที่สวยงามก็เหมือนกัน ก็นับว่าฉลาดนะในการมอง แม้จะใช้เวลา แต่พอ เห็นสัจธรรมแบบนี้แล้วเนี่ย ใจก็ไม่ทุกข์แล้ว แล้วก็พลอยไม่ทุกข์เรื่องอื่นด้วยเธอบอกว่าเนี่ยแต่ก่อน ทำอะไรก็ ทุกข์ง่ายเพราะยึดติด ใครพูดอะไรก็หวั่นไหวแต่เดี๋ยวนี้ไม่สนใจแล้ว ปล่อยวางได้ ไม่ใช่ปล่อยวางเฉพาะเรื่องหน้าตาแต่ปล่อยวางเรื่องถ้อยคำ ของผู้คน ที่คำต่อว่าด่าทอนินทาว่าร้ายนี่มันก็ สอนทำให้กับเรานะ ให้เห็นว่า มันเป็นธรรมดาโลก ไม่ว่าจะทำดีแค่ไหนก็ต้องมีคน นินทาว่าร้าย มันมี ภาษิตฝรั่งเศสนะบอกว่าเนี่ยไม่ว่าเราจะ ทำความดีงามแค่ไหน มันก็ยังอย่างน้อยก็ต้องมีสักคนนะที่มองเห็นว่าเราเป็นมนุษย์อุบาท ไม่อะไรทำดีแค่ไหนเนี่ย มันก็ต้องมีอย่างน้อยคนที่มองว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์อุบาท ที่จริงถ้าเรา ศึกษาประวัติของพระพุทธเจ้าก็จะพบนะเนี่ยพระพุทธเจ้านี่ ทรงทำความดีมามากมาย แม้แต่คิดร้ายก็ยังไม่มี ก็ยังมีคนนินทาว่าร้ายถึงกับ ถึงกับใส่ร้ายแล้วก็มุ่งร้ายเอาชีวิตเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเรื่องนินทาว่าร้ายนี่มันก็ ไม่ใช่อะไรอื่นนะก็เป็นสิ่งที่แสดงสัจธรรม ของโลกนะว่า สรรเสริญกับนินทาเป็นของคู่กัน เมื่อวานนี้เขายังชมเราเลยเพราะเราทำถูกใจเขา แต่วันนี้เขาว่าเราซะละเพราะเราทำไม่ถูกใจเขา แล้วคนเรานี่จะทำให้ถูกใจคนทั้งโลกนี่เป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นถ้าจะมีใครสักคน มาเห็นว่าเราเลวร้ายเนี่ยเป็นมนุษย์อุบาทนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดา และนี่ก็เป็นสัจธรรมนะที่เราเห็นได้นะ จากสิ่งที่ เรียกว่าอนิถารมณ์ นะก็คือเหตุร้าย ที่ไม่ถูกใจ หรือว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ นะ ไม่เป็นที่ ถูกใจของเรา นอกจากสอนธรรมแล้วเนี่ยเหตุร้ายต่างๆก็ยังมีประโยชน์ ในแง่ของการ ฝึกใจเราด้วยนะ ฝึกใจให้มีความอดทนฝึกใจให้มีสติ เวลามีคนมาต่อว่าด่าทอเราเออ เราจะมีสติ นะไม่หลง ไปกับความโกรธ ได้ไหม เวลารถติดเออ เราจะมีสติรู้ทัน นะ ความวิตกกังวลที่มันจู่โจม นะบางคนนี่ก็ ไม่รู้ทันนะความคิด จิตปรุงแต่งไปสารพัดเกิดความวิตกกังวล นะ ว่าจะตกเครื่องบินจะไปที่ประชุมสายจะผิดนัดกับลูกค้าจะส่งลูกไปโรงเรียนไม่ทัน คิดไปโน่นเลยทั้งที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่พอเรามีสติปุ๊บเนี่ยโอ้เราวางเลย กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ไอ้สิ่งที่ ไม่ถูกใจเรานี่มันสอนเราได้ทั้งนั้นนะ ยุงกัด มดกัดนะ เออมันก็สอนเรานะให้มีสติ ไม่ใช่เอาแต่หงุดหงิดนะโมโห สำหรับพวกเราเราก็เป็นโอกาสนะที่ได้มา ดูกายเวลามันมีความคันกายเป็นอย่างไร มือมันอยากจะ ป่าอยากจะไปตบนะ หรือว่ามันเกิดการ หายใจติดขัดนะเพราะว่า ความกลัว บางทีกลัวว่าเนี่ยเดี๋ยวจะ ติดเชื้อ ไอ้ความกลัวเนี่ยมันก็ เป็น แบบฝึกหัดหรือเป็นอุปกรณ์สอนธรรมให้กับเราเหมือนกันนะ คือมาสอนให้เรามีสติ มีสติเห็นกายมีสติเห็นความคิดมีสติเห็นอารมณ์ ที่เกิดขึ้นในขณะที่ คันเพราะยุงกัด กลดามันนะก็เห็นมันไหม หรือว่าเอาสติมาดูเวทนาดูความคัน นะ ทำไงนะจะเห็นความคันไม่เป็นผู้คัน ฝึกตั้งแต่ตอนนี้นะเพราะว่า เราต้องเจออะไรหนักๆในวันข้างหน้า หนักกว่ายุงกัด ถ้าไม่ฝึกดูเวทนาเพราะยุงกัดแล้วต่อไป นะเวลามันป่วยด้วยโรคร้าย นี่เวทนาบีบคั้นนี่จะเอาสติที่ไหนนะมาดู มาช่วยกอบกู้ใจให้ไม่ทุกข์ป่วยแต่กายใจไม่ป่วย นอกจากฝึกใจแล้วนะมันยัง เป็น บททดสอบเราด้วยนะ ไอเหตุร้ายเนี่ย บททดสอบว่าเราปฏิบัติธรรมก้าวหน้าแค่ไหน บางคนปฏิบัติแล้วก็เพลินกับความสงบ แต่พอมีคนมาพูดไม่ถูกหูก็โกรธ นะ อันนี้ก็สอบตกนะ เราสามารถจะเอา คำต่อว่าด่าทอหรือว่าสิ่งที่ไม่ถูกใจเนี่ยมาเป็นเครื่องทดสอบ ว่า เราปฏิบัติธรรมได้ก้าวหน้าแค่ไหน ถ้ายังใจยังหวั่นไหวนะ โกรธแค้น หงุดหงิด กับอนิถารมณ์ที่มากระทบนี่ก็แสดงว่า ยังไม่ก้าวหน้า แต่คนฉลาดนะเขาจะเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นเครื่องทดสอบหรือ เครื่องชี้ว่าเนี่ยปฏิบัติได้ก้าวหน้าแค่ไหนแล้ว มีคราวหนึ่งเนี่ยหลวงหลวงพ่อพุธเนี่ยสมัยท่านยังหนุ่ม ท่านบิณฑบาตในเมือง ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยรอใส่บาตร ท่านก็เดินไป ข้างๆผู้หญิงคนนั้นมีลูกชายอายุห้าขวบ พอท่านเดินเข้าไปใกล้เด็กคนนั้นก็ตะโกนเสียงดังเลยมึงบ่แม่นพระดอกมึงบ่แม่นพระดอก มึงไม่ใช่พระ หลวงพ่อพุธเนี่ย พอได้ยินก็โกรธเลยนะ แต่ว่าสักพักก็ได้มีความคิดผุดขึ้นมาว่า เออจริงของมัน เราไม่ใช่พระหรอก เพราะถ้าเราเป็นพระเราต้องไม่โกรธสิ พอมีความคิดที่ผุดขึ้นมานี่ ความโกรธดับเลยนะ แล้วท่านก็เดินไปรับบาตรจากผู้หญิงคนนั้น โดยที่ไม่ได้มีความโมโหแม้กระทั่งกับเด็ก ท่านมองว่าเนี่ยไอ้การที่ท่านมีความโกรธเนี่ยนะ เมื่อได้ยินเด็กพูดเนี่ยมันแสดงว่า ท่านยัง ไม่มีความเป็นพระเพียงพอ ไม่ใช่เรื่องที่ต้องเสียใจนะแต่เป็นเรื่องที่ต้องเอาไปฝึกฝนต่อ ตอนหลังท่านก็พูดถึงเด็กคนนี้เป็นอาจารย์ของท่าน เพราะว่าทำให้ท่านรู้ว่าท่านยังมีการบ้านที่ต้องฝึก อันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีนะของนักปฏิบัติธรรมเนี่ยหรือผู้ใฝ่ธรรมเนี่ย เวลาเจอ แรงกระทบแบบนี้แล้วจิตกระเพื่อมขึ้นมาเนี่ยเออมันก็แสดงว่าเราต้องไปฝึกต่อนะ นี่เรารู้จักเอา คำต่อว่าด่าทอมาเป็น บททดสอบ ว่าเราเนี่ยปฏิบัติได้แค่ก้าวหน้าแค่ไหนแล้ว ถ้าเราคิดแบบนี้เนี่ยอะไรที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย แม้มันจะแย่ๆในสายตาคนทั่วไปเนี่ยแต่มันกลับดีนะ เพราะว่ามันเป็น มันล้วนแต่เป็นสิ่งที่สอนใจเราให้เห็นธรรม ถ้าไม่ใช่สอนใจก็ฝึกใจเราให้มีความอดทนให้มีสติ ฝึกให้รู้จักปล่อยรู้จักวาง หรือไม่ใช่นั่นก็เป็นบททดสอบ ว่าเรา ก้าวหน้าแค่ไหนละหรือว่าเรายัง บกพร่องในเรื่องใดนะ ชาวพุทธเราเนี่ยโดยเฉพาะที่เป็นผู้ใฝ่ธรรมต้องมี ท่าทีแบบนี้นะ แต่บางทีเราก็เผลอนะเราก็ เราก็อยากจะสบาย อยากจะเจออะไรที่มันถูกถูกใจ อันนี้เรียกว่า มันมีท่าทีแบบผู้ใฝ่เสพนะ อยากจะได้ความสบาย ถูกใจ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวพุทธหรือผู้ใฝ่ธรรมมันต้องเป็นผู้ใฝ่รู้นะใฝ่เรียน ไม่ได้รู้ไม่ได้เรียนจาก คำสอนครูบาอาจารย์จากหนังสือนะแต่เรียนรู้จากประสบการณ์ โดยเฉพาะสิ่งที่มันเป็น อนิถารมณ์ คำต่อว่าด่าทอ ดินฟ้าอากาศที่ไม่ถูกใจทุกขเวทนาความเจ็บป่วยความสูญเสีย ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะ มันมีอะไรอะไรให้เราได้เรียนรู้เยอะแยะเลยอย่างที่ว่าเนี่ย ทั้งสอนทำให้กับเราทั้งฝึกใจเรา แล้วก็เป็นบททดสอบ นะ การปฏิบัติของเราหรือทดสอบว่าเรามีธรรมะแค่ไหน เข้าวัดมาสิบปียี่สิบปีมาปฏิบัติยี่สิบปีแต่ว่า ใครพูดอะไรไม่ถูกก็ยังโกรธ อันนี้ก็เรียกว่ายังสอบตกนะ ก็ไม่เป็นไรถ้าหากรู้ยอมรับก็พยายามพัฒนาตัว ถ้าเรามีท่าทีแบบนี้คือผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนเนี่ย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราก็ดีทั้งนั้นนะ มันมีประโยชน์ หลวงพ่อคำเขียนท่านก็สอนว่าเนี่ยย้ำอยู่เสมอว่านักภาวนาต้องเป็นผู้ฉวยโอกาส ฉวยโอกาสจากทุกอย่างไม่ใช่ฉวยโอกาส เอาทุกอย่างมาเป็น โอกาสในการฝึกสติ แต่ว่าเอาทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะมาเป็นบทเรียนมาเป็นบททดสอบมาเป็นเครื่องฝึกใจมาเป็นเครื่องสอนธรรม อย่างที่ท่านบอกว่าเนี่ย แม้ถูกด่าก็ยังเห็นสัจธรรมได้ นะคนที่ คนทั่วไปพอถูกด่าก็โมโหโกรธา แต่ผู้ใฝ่ธรรมนักภาวนานี่ถูกด่าเห็นสัจธรรมเลย ถือว่าได้กำไร ถ้ายังโมโหโกรธายังไม่เห็นสัจธรรมนี่ก็อย่างว่า ต้อง ฝึกฝน ให้เพิ่มขึ้นอาจารย์